ชวนไปดูผลงานของเกษตรกรในประเทศจีนหลายคนครับ คือนอกจากการทำงานปกติในไร่แล้วเนี่ยบางคนยังมีฝีมือในการวาดภาพ สามารถสะบัดพู่กันออกมาเป็นงานศิลปะได้อย่างสวยงาม
อืม
แล้วผลงานของบางคนถึงขั้นไปปรากฏอยู่บนแก้ว กาแฟในแบรนด์ดังอย่างสตาร์บัค
เฮ้ย ว้าว
ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับสตาร์บัคที่เป็นเชนร้านกาแฟยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยได้เปิดตัวถ้วยกาแฟคอลเลกชันใหม่มีภาพและลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ โดยภาพวาดที่มีชีวิตเหล่านี้เนี่ยเป็นผลงานการสร้างสรรค์โดยเกษตรกรจากมณฑลยูนาน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เพื่อต้องการจะสร้างความรู้สึกของบรรยากาศฤดูใบไม้ผลิให้กับบรรดาผู้ที่ดื่มกาแฟของสตาร์บัค จั่วลี่ผิงหนึ่งในผู้ที่วาดภาพบนถ้วยกาแฟของสตาร์บัคบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ภาพวาดของเธอจะได้เห็นไปทั่วประเทศและทั่วโลกแรงบันดาลใจด้านศิลปะของเธอเนี่ยบอกว่าจุดประกายขึ้นมาในช่วงที่เธอได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมด้านศิลปะแก่เกษตรกรของหน่วยงานท้องถิ่นช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงแม้ว่าเธอไม่ใช่ศิลปินมืออาชีพครับแต่ภาพวาดของเธอสะท้อนวิถีชนบทได้อย่างเด่นชัดและผลงานของเธอก็มักจะสะท้อนถึงจินตนาการที่ไร้ขอบเขตโดยภาพหนึ่งเป็นภาพมดคู่รักในพิธีแต่งงานเนี่ยอย่างภาพนี้นะเอ่อนอกจากนี้เธอก็ยังเติบโตในแถบทะเลสาบเตี้ยนฉีครับมีภาพปลาอยู่ในผลงานภาพวาดของเธอทั้งหมดเธอได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ในช่วงวัยเด็กตอนที่ไปซักผ้าอยู่ที่ทะเลสาบแล้วก็เห็นฝูงปลาและฝูงกุ้งว่ายอยู่รอบๆจิตรกรสมัครเล่นทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าจะยังวาดภาพเป็นงานอดิเรกไปตลอดชีวิตและจะส่งต่อทักษะการวาดภาพนี้ไปยังคนรุ่นต่อๆไปก็ไม่ได้มีแค่
โอ้โฮ สวยมาก อืม ดีจัง ค่ะ
ฝีมือในการทำไร่เท่านั้นนะสำหรับเกษตรกรชาวจีน
เนาะเก่งเนาะ ใช่ค่ะ ก็ต้องส่งเสริมกันนะคะ